สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชาวเกาโช รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกไปเกาะติดฟุตบอลอิตาลีนะครับผม วันนี้ครับเราจะพูดถึง calcio serie A นะครับก็ เตะกันไปนะครับ สุดสัปดาห์ที่แล้วเกมที่สิบสอง นะ ก็ผลออกมาเป็นดังต่อไปนี้ครับ คู่แรกสุดเลยครับผมนาโปลีถล่มซัสซูโอโลสี่ประตูต่อศูนย์ เลเช่แพ้ยูเวนตุสศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์ถล่มซามโดเรียสามประตูต่อศูนย์ เอมโปลีแพ้อตาลันตาศูนย์ประตูต่อสองสเปเซียแพ้ฟิออเรนติน่าหนึ่งประตูต่อสอง เคโมเนเซ่เสมออูดิเนเซ่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลาซิโอแพ้ซาเลนิตาน่าหนึ่งประตูต่อสาม โตริโนชนะเอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่ง เวโรนาแพ้โรม่าหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็มอนซาแพ้โบโลญญาหนึ่งประตูต่อสองครับสิบคู่รวด ก็ตารางคะแนนนะครับตอนนี้นาโปลีครับนำสบายหายห่วงเลยครับผม แข่งสิบสองนัดมีสามสิบสองคะแนนนำที่สองนะครับอย่างอตาลันตาอยู่ถึงห้าคะแนน ยี่สิบเจ็ดเองอตาลันตานะครับมิลานยี่สิบหกโรม่ายี่สิบห้าลาซิโอยี่สิบสี่อินเตอร์ยี่สิบสี่ อินเตอร์นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเล่นมาสิบสองเกมไม่เสมอใครเลยชนะแปดแพ้สี่ไม่ชนะก็แพ้เลย อินเตอร์ แล้วก็ยูเว่นะครับยี่สิบสอง อูดีครับช่วงหลังแมวเริ่มแผ่วลงไปครับอยู่หล่นมาอยู่อันดับแปดมียี่สิบสองเท่ากับยูเว่นะครับ โตริโน่ครับล่าสุดชนะมิลานครับแรงขึ้นมาครับมีสิบแรงขึ้นมามีสิบเจ็ดคะแนน ส่วนท้ายตารางครับ ท้ายตารางนี่ผมเอาเฉพาะ ทีมที่มีเลขตัวเดียวนะครับก็คือได้คะแนนแค่เลขตัวเดียวคือเก้า แปด เจ็ด หกอะไรอย่างเงี้ย ห้าด้วยครับชี้ไปที่อ่าไม่ใช่ชี้ไปที่ <laughs> ก็คือสเปเซียที่สิบหกนะครับมีเก้าคะแนน เลเช่ครับมีแปดคะแนนซามโดเรียมีหกคะแนนเวโรนามีห้าคะแนนแล้วก็เคโมเนเซ่มีห้าคะแนนนะครับ ก็ สุดสัปดาห์นี้ครับมีโปรแกรมฟุตบอล calcio serie A เหมือนเดิมนะครับผม เตะกันสิบคู่เล่นตั้งแต่ คืนนี้เลยนะครับนัด Friday Night นะครับคือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ครับคืออูดิกับเลเช่ครับ อูดิเล่นในบ้านเจอกับเลเช่ แล้วก็ วันเสาร์นะครับสามทุ่มมีเอมโปลีกับซัสซูโอโลซาแลกับเคโมเนเซ่นะครับ สามสามทุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็ อ่าคือวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์เตะเที่ยงคืนนะครับอตาลันตาเจอกับนาโปลีโอ้โหสำคัญมากอตาลันตาเจอกับนาโปลีนาโปลีเพิ่งเสียสถิติ แพ้เป็นแล้วนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานมากๆทั้งในลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีก นะครับแพ้กับลิเวอร์พูลครับศูนย์ประตูต่อสอง จะสะดุดต่อเนื่องไหมเดี๋ยวรู้กันสุดสัปดาห์นี้ครับแล้วก็ เอซีมิลานเจอกับสเปเซียนะครับตีสองสี่สิบห้า คืนวันศุกร์หนึ่งเสาร์สี่วันอาทิตย์ครับ หกพฤศจิกายน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จากห้าโมงครึ่งเป็นหกโมงครึ่งเวลาเข้าฤดูหนาวนะมันเลยบวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นอ่าโบโลญญากับโตริโนมอนซ่ากับเวโรนาสามทุ่มครับ อ่าโบโลญญาโตริโนหกโมงครึ่งสามทุ่มมอนซ่าเวโรนาโอ้โห prime time เวลาเดียวกับซามโดเรียกับฟิออนะครับ แล้วก็ เที่ยงคืนคือวันอาทิตย์ต่อเช้าวัน จันทร์นะครับ ก็คือโรม่ากับลาซิโอโอ้โห ดาร์บี้แมตช์กรุงโรม กรุงลืมกรุงโรมเลยอ่าดาร์บี้แมตช์กรุงโรมหรือดาร์บี้เดล่าคาปิตาเล่ก็คือ capital นะครับก็คือเมืองหลวงอิตาลีสายอิตาลีสายเลียนเนี่ยสายอิตาเลียนจะเรียกว่า capitale อ่า โห big match เลยนะสองคู่รวดโรม่าลาซิโอแล้วก็คู่ดึกสุดครับของคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ตีสองสี่สิบห้ายูเวนตุสเจอกับอินเตอร์คู่ปรับตัวอากาศที่สุด ของของกันและกัน คือยูเว่ก็เกลียดอินเตอร์มากที่สุดอินเตอร์ก็เกลียดยูเว่มากที่สุดเช่นเดียวกันถึงแม้ว่ามิลานจะเป็น ดาร์บี้แมตช์เป็นเมืองเดียวกันแต่ยังเกลียดไม่เท่ายูเว่ คิดเอาละกันครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้น ไม่เชื่อไปถามพี่ฟานได้ เกลียดจริงไหมถามพี่ฟานได้เลย เอ่ออูดิกับเลเช่ใช่ไหมครับอูดิเนเซ่เลเช่วิเคราะห์เขาเรียกว่าใส่สกอร์ไปเลยนะครับไม่เกี่ยวกับอ่าแฮนดิแคปอะไรเลยนะ เขาเรียกว่าความรู้สึกส่วนตัวหรือการทายส่วนตัวผลออกแบบอยากจะวิเคราะห์ก็พูดเลย นะครับ อูดิเนเซ่เลเช่ผมว่าอูดิเนเซ่ชนะเลเช่สองหนึ่ง น่าจะกลับมาชนะได้แล้วแหละเพราะว่า ฝืดมานานนะครับสำหรับอูดิ แล้วก็เอมโปลีกับซัสซูโอโลคู่นี้ชีเวนี่ทีมเยือนซัสซูโอโลบุกชนะสามประตูต่อหนึ่งเลยเอมโปลีหนึ่งซัสซูโอโลสามเลยผมให้เพราะว่ายิงเยอะมากช่วงนี้ แต่ล่าสุดโดนนาโปลีถล่มนะ <laughs> ยังจะเชื่อมือได้อีกเหรอ ผมว่าได้ ผมว่าพวกเขามีทีเด็ดเพียงพออย่างน้อยๆคือไม่แพ้อ่ะดีไม่ดีจะบุกชนะเอมโปลีเลย นะครับ แล้วก็ซาแลที่นาน่ากับเคโมเนเซ่คู่นี้ต้องให้ซาแล โหดมากฟอร์มยังบุกชนะลาโอได้ไม่ธรรมดาเล่นๆได้ไม่ใช่เคโมเนเซ่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา น่าจะชนะได้ครับซาแลจะชนะเคโมเนเซ่ผมว่า สามศูนย์ ซาแลนาน่าสามเคโมเนเซ่ศูนย์ไปเลยไม่ให้ไปเลย แล้วก็อตาลันต้ากับนาโปลีผมว่านาโปลียังคงฟอร์มดีอยู่นะบุกน่าจะบุกชนะอตาลันต้าได้ผมว่าอตาลันต้าหนึ่งนาโปลีสองครับ มิลานสเปเซียไม่น่ามีปัญหามิลานชนะสเปเซียแต่เฉือนวิวไม่หนึ่งศูนย์ก็สองหนึ่งผมให้ อ่าสองประตูต่อหนึ่งแล้วกัน ให้มันเสียวๆหน่อย โบโลญญาโตริโนผมว่าเสมอกัน สองสอง น่าจะเสมอกันเยอะหรือถ้ามีผู้ชนะเป็นน่าจะเป็น โตริโนโบโลญญาไม่น่าชนะครับ มอนซ่ากับเวโรนาคู่นี้ถือว่าแย่พอกัน ผมว่าเวโรนาชนะมอนซ่าแพ้เวโรนา ศูนย์หนึ่ง จามโดเรกับฟิออลาซานกับฟิออใช่ไหมครับจามโดเรฟิออเรนติน่า ผมว่าฟิออเบียดอะซามโดเรียแพ้ฟิออน่า ศูนย์หนึ่ง นะ ฟิออชนะ โรม่าลาซิโอคู่นี้โหเดายากมากฟอร์มสูสีกันแต่ผมว่าโรม่าของมูรินโญ่ ถ้าได้เล่นเป็นเจ้าบ้านได้สัก ได้ขึ้นว่าเป็นได้ได้ฐานะว่าเป็นเจ้าบ้านนะผมว่าโรม่าชนะ โรม่าชนะลาซิโอสองประตูต่อหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ยูเว่อินเตอร์ครับ ผมว่าเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หรือถ้ามีผู้ชนะผมว่ายูเว่ อินเตอร์ไม่น่าชนะผมว่าเสมอไอ้เสมอแล้วกันหนึ่งหนึ่งครับ ง่ายๆโอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับทั้งหมดนี้ก็คือชาวเกาโชประจำสุดสัปดาห์นี้ นะครับผม มีแถมให้นะแถมให้ ตารางคะแนนเซเรบี ไม่ไม่วิเคราะห์เซเรบีนะยากมาก แต่แต่ตารางคะแนนให้ให้คร่าวๆ เพราะว่าจะได้ดูว่าทีมไหนที่มีแบบฟอร์มที่กำลังฟอร์มดีๆแล้วมีลุ้นเลื่อนชั้น ขึ้นสู่เซเรียอาในฤดูกาลหน้า อ่ะเริ่มเลยครับก็อันดับหนึ่งครับตอนนี้เป็นโฟซิโนเน่นะครับคือเป็นทีมที่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงในเซเรียอากับเซเรียบีมาโดยตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสักพักตกตกสักพักขึ้นอะไรเงี้ยโฟซิโนเน่ มียี่สิบเอ็ดนัดนะครับเซเรียบี โฟซิโนเน่เก็บไปยี่สิบสี่คะแนน เจนัวครับเพิ่งตกไปฤดูกาลที่แล้วตอนนี้มีลุ้นเลื่อนชั้นกลับมาขึ้นมาใหม่ครับมียี่สิบสองเป็นรองจ่าฝูงในเวลานี้ แต่นาน่าครับยี่สิบเรจิน่าครับหายไปนานมากๆเคยมีช่วงหนึ่งติดลบถึงสิบเอ็ดคะแนนแต่ รอดตกชั้นเพราะใครครับวอเตอร์มัสซารีโอ้โหแบบเป็นกุนซือคู่บุญของทางเลจิน่ามากๆสมัยนั้น และผมเชื่อว่า มีสิทธิ์ขึ้นมาอีกเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับสี่ครับเลจิน่านะครับ หายไปนานตกไปนานมากๆตกจนมันตอนนี้ใกล้จะถึงเซเรียอาอยู่แล้วอยู่ขึ้นมาตอนนี้อยู่เซเรียบีครับ สิบเก้าคะแนนเท่ากับไก่แดนใต้ครับบารี่ ไก่โลโก้เป็นไก่สิบเก้าคะแนนเหมือนกันบารี่นะครับทีมจากแดนใต้ ประมาณส้นรองเท้าใกล้ๆกับเลเช่ แต่โลบูปาม่าครับสิบเก้าบุฟฟอนยังอยู่ตอนนี้น่าอยู่ปาม่า อัสโคลี่สิบแปดเบสชาสิงห์น้ำเงินนะครับ หรือบางทีบางทีก็เรียกว่าสิงห์ทองแล้วแต่เล่นแต่เป็นสิงห์อ่ะแล้วก็เป็นสิงห์เบสชาสิบแปดเหมือนกันทีมเก่าของโรเบโตบักโจนะครับ แล้วก็ท้ายตารางนะครับโคเซนซ่าสิบเอ็ดเบเนเวนโตสิบ เวเนเซียเก้าโคโมเก้าเปรูจาบวยเฉยเลยครับมีเจ็ดคะแนน นะครับกลางตารางไม่มีอะไรครับมีซุตติโลกายารีสเปาชิตาเดล่าโมเดนาปาเลโมแล้วก็ปิซ่านะครับผมที่แห่งหอเอ็น หอเอ็นปิซ่า ทั้งหมดนี้ก็คือชาวเกาโชครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกาเซีย บอกวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาว